ำรวจภูธรภาค 9แจ้งใส่แบ็คโฮดันรถ หลังน้ำท่วมหาดใหญ่รถพร้อมรับผิดชอบทั้ง10คันเอามาเบิ่งครับอันนี้เพิ่นไปย้ายรถออกนะเพื่อเปิดทางให้รถเข้าไปซอยเหลือกันพะนะตำรวจภูธรภาค 9ขออภัยกรณีใส่รถแบ็คโฮเคลื่อนย้ายรถนะครับแจ้งจำเป็นต้องเปิดการจราจรเส้นทางฉุกเฉินในเมืองหาดใหญ่เพิ่นว่าพร้อมกับรับผิดชอบรถทั้ง10คันนะ30 พฤศจิกายน 2568 ภูธรภาค 9ครับชี้แจงกรณีการเคลื่อนย้ายรถที่กีดขวางเส้นทางจราจรที่ส่งผลกระทบต่อการใช้เส้นทางในกรณีฉุกเฉินและการสัญจรของประชาชนในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาในสถานการณ์ภัยพิบัติน้ำท่วมหาดใหญ่ทั้งนี้ภายหลังสถานการณ์น้ำลดลงนะครับน้ำท่วมหาดใหญ่เริ่มคลี่คลายทำให้ประชาชนจำนวนหลายกลับสู่บ้านเรือนขณะที่ถนนหลายสาย รวมถึงบนสะพานก็ยังมีรถที่จอดเอาไว้รวมทั้งรถที่ถูกน้ำซัดมากีดขวางเส้นทางการจราจรนะครับซึ่งก็ตั้งแต่วันที่ 27 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมานี่เองตำรวจภูธรภาค 9ก็ได้ประชาสัมพันธ์นะครับให้ผู้ที่สามารถเคลื่อนย้ายรถของตนเองได้นะออกมาเคลื่อนย้ายรถเพื่อเปิดเส้นทางการจราจรขณะเดียวกันครับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่กะพยายามเคลื่อนย้ายสิ่งกีดขวางขยับรถบางส่วนเพื่อเปิดเส้นทางของการจราจรให้หลายที่สุดเนื่องจากเหตุฉุกเฉินและก็รถกู้ภัยผ่านได้ยากนะครับ กระทั่งวันที่ 29 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมายังคงมีรถที่กีดขวางเส้นทางจราจรโดยเฉพาะบริเวณโรงปูนนะครับแยกโรงปูนและบริเวณหน้าสะพานคลองอูตะเภาหน้าอำเภอหาดใหญ่โดยเป็นรถที่ถูกน้ำท่วมจนว่าจมน้ำและก็บ่สามารถเคลื่อนย้ายได้ด้วยตนเองทำให้เหลือช่องทางจราจรเพียงช่องเดียวเท่านั้นครับรถก็บ่สามารถสวนทางกันได้จึงได้เป็นเหตุให้การจราจรติดขัดอย่างหนักและส่งผลกระทบต่อภารกิจของโรงพยาบาลและกู้ชีพ อาจจะบ่สามารถนำส่งผู้ป่วยฉุกเฉินไปยังโรงพยาบาลได้ทันทีทันเวลาจึงจำเป็นที่จะต้องจัดการนะครับรถที่กีดขวางเพื่อเปิดเส้นทางเพิ่นว่าจังซั่น เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมาขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังทำการเพื่อเคลื่อนย้ายรถอยู่นั่นก็มีรถแบ็คโฮขนาดเล็กครับ ขับผ่านบริเวณดังกล่าวแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ขอความช่วยเหลือครับนะฮะให้ซอยทำการเคลียร์เส้นทางโดยใส่ที่ตักของรถแบ็คโฮนะครับดันเรือบริเวณรถยนต์ล้อรถนะครับเพื่อขยับออกไปทางด้านหลังในด้านข้างจังสิประมาณ10คันนำกันจนสามารถเปิดช่องจราจรได้ให้รถฉุกเฉินผ่านไปได้และก็การสัญจรไปมาก็เริ่มคล่องโตขึ้นนะตำรวจภูธรภาค 9 ต้องขออภัยเจ้าของรถทั้ง10คัน หากได้รับความเสียหายจากการเคลื่อนย้ายรถเพื่อเปิดเส้นทางดังกล่าวโดยตำรวจภูธรภาค 9พร้อมรับผิดชอบรถยนต์ที่เสียหายจากการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทั้งนี้ครับในส่วนของการปฏิบัติการเปิดเส้นทางการจราจรบริเวณแยกโล่งปูนบริเวณหน้าสะพานคลองอูตะเภารวมไปถึงจุดอื่นๆก็ยังบ่มีการเคลื่อนย้ายรถออกนอกพื้นที่เป็นเพียงการนะครับขยับรถซื่อๆพี่น้องครับออก ไปไว้ข้างทางในรัศมีบ่เกิน300เมตรนะจังไดก็ตามตำรวจภูธรภาค 9นะครับมี แผนเคลื่อนย้ายรถในอนาคตหากยังบ่มีเจ้าของรถมาแสดงตัวหรือว่าเคลื่อนย้ายออกไปเจ้าหน้าที่จะเคลื่อนย้ายรถทั้งหมดไปจอดไว้ที่สนามกีฬาเทศบาลนครหาดใหญ่นะฮะสนามกีฬากลางและก็ลานจอดรถศูนย์ประชุมนานาชาตินะครับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ต่อไปนะครับทั้งนี้กับประชาชนสามารถติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขสายด่วน191นะครับสอบถามตำรวจได้ว่ารถเจ้าของจอดไว้มันเฮียไปใส่เขาเจ้าไปไว้หม่องใดนะเพราะว่าตอนนี้ต้องเร่งฟื้นฟูพื้นที่ให้กลับมาใช้การได้นะครับ ปัญหาชายแดนครับบ่ว่าที่เป็นฝั่งเมียนมาหรือว่าฝั่งกัมพูชาก็ยังคงดำเนินไปตามเดิมนะครับมาเบิงข่าวนี้ครับการยิงไทยยิงกระสุนควันเตือนหลังการสู้รบในเมียนมามีกระสุนปืนข้อตกฝั่งไทยเพิ่นว่าล่ะหมู่เจ้าสู้กันมาให้ผู้อื่นยากนำนี่มทพ.3นะครับสั่งยิงกระสุนควันขนาด120มิลลิเมตรเตือน หลังการสู้รบในเมียนมาทำกระสุนปืนข้อ60มิลลิเมตรตกในฝั่งไทย5 นัดนำกันครับบ้านคนไทยเสียหาย1หลังชาวเมียนมาเจ็บไป2นั่นเห็นบ่ ในช่วงสายๆของวันที่30พฤศจิกายน68นะครับพลโทวรเทพบุญยะแม่ทัพภาคที่3เพิ่นได้เปิดเผยว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาได้รับรายงานจากผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรโดยได้รับรายงานจากผบ.หน่วยเฉพาะกิจราชมนูนะครับรายงานสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยเมียนมาครับที่สถานการณ์การสู้รบในประเทศเมียนมาระหว่างรัฐบาลเมียนมานะครับกับชนกลุ่มน้อยได้เกิดการปะทะกันบริเวณชายแดนไทยเมียนมามีสถานการณ์สู้รบฝั่งตรงข้ามกับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากโดยทางหน่วยชก.ราชมนูได้ตรวจพบว่ามีกระสุนปืนขนาดข้อ60มิลลิเมตรนะครับข้ามลงมาตกฝั่งไทยจำนวน5 นัดนำกันพลโทวรเทพนะครับได้เว้าถึงว่า หลังจากได้รับรายงานจึงได้รายงานให้กับผู้บัญชาการทหารบกหรือว่าผบ.ทบ.ทราบเพื่อขออนุมัติกระสุนควันทันทีโดยทาง หน่วยชก.ราชมโนครับได้ทำการยิงกระสุนควันด้วยปืนข้อ120มิลลิเมตรนะครับจำนวน4นัด สถานการณ์ทั่วไปกับปกติเบื้องต้นจากการตรวจสอบพบว่าทางฝั่งประเทศไทยมีบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายจากสะเก็ดระเบิดจำนวน1หลังและมีผู้ได้รับบาดเจ็บจากสะเก็ดระเบิด2คนนำกันเป็นชาวเมียนมาชาย1หญิง1นะครับ แล้วก็โดยทั้งเบิดอยู่ในการดูแลของแพทย์เรียบร้อยแล้วอาการปลอดภัยทั้งนี้ตนก็ได้สั่งกำลังชก.ราชมโนให้เฝ้าตรวจสอบและก็ดูแลพื้นที่ชายแดนอย่างเข้มงวดและก็ดูแลความปลอดภัย ของพี่น้องประชาชนคนไทยที่พักอาศัยอยู่บริเวณชายแดนนะครับ ไปต่อข่าวนี้ครับนี่กะร่องแม่ทัพภาคที่2นะครับส่งมอบเครื่องปั่นไฟให้กับแนวหน้า32ฐานมูลค่ากว่า1ล้านบาทมาเบิ่งครับนี่ก็ฐานใหม่ๆอยู่ในใจกลางป่าขาดเส้นทางบ่ว่าเป็นน้ำไฟร่องแม่ทัพภาคที่2ก็ได้ส่งมอบเครื่องปั่นไฟให้แก่ฐานปฏิบัติการในแนวหน้า32ฐานนะฮะมูลค่ากว่า1ล้านบาทนะฮะด้วยเมตตาจากหลวงตาสินทรัพย์สำนักสงฆ์บ่อน้ำพระอินทร์และกัลยาณมิตรพิทักษ์ชายแดนอีสานใต้วันที่30พฤศจิกายน2568พลตรีณัฐศรีอินทร์รองแม่ทัพภาคที่2ใส่พื้นที่เฟซบุ๊กส่วนโตแจ้งความคืบหน้าในการนะครับส่งมอบเครื่องปั่นไฟให้แก่ฐานปฏิบัติการในแนวหน้า32ฐานเป็นเงินมูลค่า 1,56,000 บาทนะครับจากที่ไปตรวจเยี่ยมหน่วยที่นำกำลังเข้าไปตั้งฐานหาใหม่ตามแผน1ต่อ 50,000 ของฐานใหม่ๆเหล่านั้นอยู่ใจกลางป่านะครับขาดสาธารณูปโภคที่จำเป็นนะครับทั้งเส้นทางน้ำไฟจึงได้จัดหาเครื่องปั่นไฟสนับสนุนหน่วยนะครับให้สามารถปั่นไฟใส่สำหรับเครื่องมือสื่อสารใส่ไฟ ในส่วนจำเป็นนะครับชาร์จโทรศัพท์โทรหาลูกเมียครอบครัวเป็นขวัญและกำลังใจแก่กองกำลังที่เสียสละเพื่อรักษาเอาไว้นะซึ่งผืนแผ่นดินไทยเพิ่นว่า นะทั้งเบิดนี่ครับ ก็ด้วยความเมตตาจากหลวงตาสินทรัพย์นะครับสำนักสงฆ์บ่อน้ำพระอินทร์และก็กัลยาณมิตรพิทักษ์ชายแดนอีสานใต้เพิ่นว่าจังสั่นไปเบิงไพ่หนาวกันบัดที่นี่ครับไปที่จังหวัดเลยพี่น้องครับ-2 องศาป๊าดตัวมันเย็นก็ตู้เย็นหมดนะ <laughs> ชาวบ้านผิงไฟคลายหนาวจังหวัดเลยหนาวสุดขั้วติด-2 องศาแม่คะนิ่งโพวันที่2ชาวบ้านออกมานั่งผิงไฟคลายหนาวนะเลยหนาวสุดขั้วติด-2 องศาแม่คะนิ่งโพมือวันที่2ชาวบ้านออกมานั่งผิงไฟคลายหนาวกันวันสบายนะสภาพอากาศทุกพื้นที่ของจังหวัดเลยยังคงหนาวต่อเนื่องครับชาวบ้านออกมานั่งผิงไฟคลายหนาวกันเด็กๆและผู้อาวุโส ผู้สูงอายุทั้งหลายครับใส่เสื้อกันหนาวนะฮะห่มผ้าห่มแล้วก็ซึ่งอากาศหนาวเย็นขนาดเพิ่นว่าจังซั่นขณะที่ชาวบ้านล้านเขาตำบลโพนสูงอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยเกิดแม่คะนิ่งโพขาวโพลนบนกองฟางอุณหภูมิ -2 องศานะเป็นมื้อที่2แล้วพะนะแม่คะนิ่งบ่แม่นอยู่มีแต่ภาคเหนือพี่น้องครับจังหวัดเลยก็มีคือกันอ้าวไปเบิงไปเบิงแล้วไปเที่ยวกันผู้ใดมีเงินก็ได้นะเงินเดือนออกพอดีนะไปท่องไปเที่ยวเงินกำลังจะหมุนไปครับมันจะได้เสริมสภาพคล่องให้กับชุมชนกันตำรวจเชียงรายจับขบวนการขนยาเสพติดรายใหญ่ยึดไอได้320กิโล ยาบ้ากว่า 1.9 ล้านเม็ดปาดนะอาศัยช่วงวิกฤตกับหนึ่งอากาศเย็นสองเขาเจ้ากำลังยากน้ำท่วมอยู่สิกาขนทะเลวนะแต่เจ้าหน้าที่เพิ่นบ่หยุดทำงานเด้อนะครับ <laughs> เพิ่นบ่ชะล่าใจดอกครับยิ่งเพิ่นต้องเฝ้าระวังเพราะว่าสร้างความเสียหายกับเศรษฐกิจหลาย ตำรวจเชียงรายบุกจับกลุ่มขบวนการลำเลียงยาเสพติดรายใหญ่ขณะที่ผู้ต้องหากำลังรอส่งมอบลูกค้าในพื้นที่อำเภอเทิงยึดของกลางได้ไอ้320กิโลกรัมครับ แล้วก็ ยาบ้าเกือบ 1.9 ล้านเม็ดนะครับวันที่30พฤศจิกายน68ครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลาประมาณ 20 นาฬิกาของที่27พฤศจิกายน2568บริเวณลานดินข้างถนนสาย บายพาสเทิงจุนหมู่12ตำบลเวียงอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย เจ้าหน้าที่ได้ปฏิบัติการสกัดกั้นยาเสพติดภายใต้การอำนวยการและสั่งการของพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรผบ.ตร.ครับนะครับพลตำรวจโทกฤษท่าพ้นยี่สาคอนผู้บัญชาการภูธรภาค 5และก็พลตำรวจตรีมานพเสนากูลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายครับโดยมีเป้าหมายสกัดกั้นขบวนการยาเสพติดรายใหญ่ ได้วางกำลังเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดครับหลังได้รับแจ้งเบาะแส การนัดหมายส่งมอบยาเสพติดจากสายข่าววันต่อไปนะฮะขณะที่กำลังซุ่มสังเกตอยู่นั่นเจ้าหน้าที่พบรถยนต์กระบะนะบรรทุกยี่ห้อมาสด้าสีเขียวหมายเลขทะเบียนเชียงรายนั่นแหละครับแล่นเข้ามาจอดแล้วก็มีชายสองคนกำลังซอยกันโยกกระสอบขึ้นมาสงสัย ว่าจะต้องเป็นกระสอบที่ใส่ยาเสพติดแน่นอนนะครับเพราะว่ายกจากท้ายรถเมื่อเจ้าหน้าที่แสดงตัวจ้าเอเข้าจับกลุ่มชายทั้งสองก็ได้พยายามแล่นหนีครับแต่เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมตัวไว้ได้พ้นล้อมไว้เบิดแล้วนะครับเอาไว้ได้หนึ่งรายก็คือนายศักดาศรีอำค่า นายศักดาศรีอำคานะอายุ41ปีเป็นชาวตำบลเวียงอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายส่วนผู้ร่วมกระทำความผิดอีกรายคือนายณรงค์หรือว่าต้นเกรงสำโรง ได้อาศัยความมืดหลบหนีไปนะครับปล่อยให้ ต่อให้หนีไปก่อนครับ ไปบ่โดนครับ เดี๋ยวก็นำคุบได้ จากการตรวจสอบนะครับ ตำรวจตรวจค้นในที่เกิดเหตุและท้ายรถยนต์กระบะคันดังกล่าว พบยาเสพติดจำนวนมหาศาลซุกซ่อนอยู่ในกระสอบจำนวน 20 กระสอบพี่น้องครับ ประกอบไปด้วยยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาไอซ์หรือเมทแอมเฟตามีน 11 กระสอบ น้ำหนักรวม 320 กิโลนะครับ และก็ยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาบ้าหรือเมทแอมเฟตามีน รวม 9 กระสอบนะครับ ซึ่งก็จำนวนประมาณ 1,898,000 เม็ดนะฮะ ของกลางที่ตรวจยึดได้รวมทั้งรถยนต์กระบะลำเลียง โทรศัพท์มือถืออีกเครื่องหนึ่ง ผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งนะ นายศักดาได้ให้การรับสารภาพว่า ตนและพวกได้รับคำสั่งจากผู้ว่าจ้างให้ลำเลียงยาเสพติดลงไปเอาไว้เพื่อรอส่งมอบให้กับลูกค้า โดยเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหา มียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครอง โดยเพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ หรือว่าโดยผิดกฎหมายนั่นเองนั่นแหละพี่น้องครับนะ แล้วก็เป็นอันเป็นการกระทำเพื่อการค้าก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชน และก็ทำให้เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ หรือว่าความปลอดภัยของประชาชนทั่วไป เจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางทั้งเบิด ส่งพนักงานสอบสวนกองกำกับการสืบสวนภูธรจังหวัดเชียงราย เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย และก็จะขยายผลติดตามตัวผู้ร่วมขบวนการที่หลบหนีไป แล้วก็เชิงลึกไปถึงผู้ร่วมขบวนการอื่นๆนำมันต่อไปนะครับ เดี๋ยวเพิ่นสืบคราวเดียวเพิ่นก็ฮู้ว่าที่ไปที่มา มาจังใดผู้ใดจังใดแน่ ติดต่อกับผู้ใดแน่นะครับ สุดยอดครับ ขอปรบมือให้เลยวันต่อไปสำหรับผลงานของกองกำกับการสืบสวนภูธรจังหวัดเชียงรายนะครับนะ เพิ่นวางกำลังบูรณาการกันนะ จนว่าได้ยาเสพติดจำนวนหลายนะครับ